สบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีเบิดสุขุสุคนเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็มื้อนี้พี่น้องบ่าวจิตอยู่ที่ดงเห็นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวจิตมาสั่งสังกะสีแล้วก็เป็นผ้าไม้กระตาไม้พร้อมพี่น้องว่าสิไปช่วย อันแม่เฒ่า งอมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่เพิ่นอยู่บ้านนาไดนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ้านนาไดลงเนาะ เมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องก็พอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจดีสามท่านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ชื่อว่า พ่อนครนาถเกษตรเนาะแล้วก็แม่อันสุพีนั่นเนาะ แล้วก็แม่พิรมเปรมพงษ์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เพิ่นก็ได้ ร่วมใจกันช่วยเหลือ ครอบครัวของแม่เฒ่างอมเนาะก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายหลายเด้อเจ้าก็ <laughs> โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะตอนนี้บ่จิก็อยู่ที่ร้านของเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ไปเบิ่งบรรยากาศตอน <laughs> เพิ่นยกของเลยพี่น้องเอ้ยก็โอเคเนาะเจ้าตอนนี้ก็อยู่ร้านของเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เจ้าเพิ่นก็ได้ยกขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย เจ้าเจ้าเจ้า เพิ่นก็ได้ยกขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะ เจ้าเจ้าเจ้า บ่จิตชื่อใหม่พร้อมพี่น้อง ก็ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายหลายเนาะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยว บ่จิตสิอัน เอาข้าวสารเนาะพ่อพี่น้องเอาข้าวสารขึ้นไว้ใส่รถใหญ่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะมันจังไปสบายแน่นะพี่น้อง เดี๋ยวสิลองเว้านำเพิ่นเนาะ มื้อนี้บ่จิตก็ได้ซื้อข้าวสารอาหารแห้งเนาะมาม่าปลากระป๋องนะพี่น้องเอ้ย เอาไป ให้แม่เฒ่านะพี่น้อง ก็ดีใจนำเพิ่นหลายๆเนาะ เจ้าก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะบัดนี้ก็ได้ยกกันของ ขึ้นรถเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็เอาข้าวสารเนาะข้าวสารแล้วก็อาหารแห้งเนี่ยพี่น้องมาม่าปลากระป๋องเนาะ ขึ้นไปใส่รถของเพิ่นเอาไปเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าจะได้ไปสบายเนาะก็พอดีว่าไปทางเดียวกันอยู่แล้วพี่น้องเจ้าเจ้าเจ้า
รถใหญ่ก็ยังบ่เต็ม
<laughs> พาแม่กระตาด เรียบร้อยเนาะ โอเคเจ้าเจ้า เจ้าก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ไปติดตามรับชมกันอยู่ที่เฮือนของเพิ่นเลยเนาะพ่อพี่น้องเจ้าเจ้า ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแม่เฒ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็กำลังสิเอาขนของลงเนาะ ตอนนี้ก็มากับบ่าวแสนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
จ้า
มื้อนี้บ่าวแสนก็มาซอยบ่าวจิตพ่อพี่น้องเอ้ย มาเอาสังกะสีซอยเพิ่นเนาะ
เจ้า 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 ก็โอเคเนาะ
มื้อนี้มาผู้เดียว ก่อนไปเกี่ยวข้าวกันแล้ว
กรรมกรมาเกี่ยวข้าวเบิดเนาะ เจ้า สิเอาของลงไว้ก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ แล้วจึงขึ้นไปทักทายสบายดีแม่เฒ่าทีหลังเนาะพ่อพี่น้อง ก็ถือว่ายังดีอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย วันนี้นะ หนทางก็มาสะดวกแน่เนาะ <laughs> ก็ให้เพิ่นมาส่งจนฮอดเฮือนพอดีเลยพี่น้อง เฮือนของเพิ่นก็คือ <laughs> พี่น้องเห็นเนี่ยเนาะ พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เปลี่ยนฝาเนาะ เปลี่ยนฝาแล้วก็ซื้อไม้มาใส่อันตอกสังกะสีนะพี่น้อง แล้วก็จะเป็นสังกะสีพร้อมเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เจ้า เจ้า ซื้อผ้ากระตาดมาให้เพิ่นพร้อมพี่น้อง <laughs> เจ้า ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง
ลงไข่เลยบ่
ไว้นี่ก็ได้เนาะ ไว้นี่ก็ได้ครับว่า <laughs> ได้บ่
มาต่อกันนะ
เจ้า นี่พี่น้อง หลายคนอยู่พี่น้อง ช่วยๆ กันเนาะ
หลายขาดไปแล้ว
<laughs> เจ้า ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะ พ่อพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เอาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สังกะสีพร้อมเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ข้าวสารอาหารแห้ง เจ้าก็ดี <laughs> เรียบร้อยพี่น้องเจ้าเจ้าตอนนี้ก็ บ่าวจิตก็สิได้ขึ้นไปทักทายสบายดีแม่เฒ่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็โอเคเนาะเจ้าก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะตอนนี้ อันบ่าวจิตก็ได้ย้อนข้าวสารอาหารแห้ง ขึ้นไปเทิงเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวจิตก็สิขึ้นไปทักทายสบายดีเพิ่นเนาะไปถามความรู้สึกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเจ้าเจ้า แม่เอ้ยแม่สบายดีเด้อ
สบายดีลูกเอ้ยสบายด
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
ี อ่ะกินแล้วลูก
จังได๋แม่เฒ่า
อ่ะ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 
เดี๋ยวยากแน่เนาะแป๊บนึงเด้อ
อ่ะอ่ะ
โอ้ยเลื่อมจักเลื่อมได้แม่เฒ่าทางนี้เนาะโอ้ยทางไหนแม่เฒ่ามานั่งอยู่นี่แม่เฒ่ามันจังเห็นเนาะ เจ้าได้แล้วแม่เฒ่าได้แล้วได้แล้ว <laughs> ก็มื้อนี้เมื่อวานนี้ลูกว่าสิมาแต่เมื่อวานนี่แม่เฒ่า
เจ้า
ไปทางไหนแม่เฒ่าเมื่อวานนี่
ไปเกี่ยวเขาเขาเถอะ
เกี่ยวข้าวบ่เกี่ยวข้าวหำจ้างบ่
เออ
<laughs> เจ้าเจ้าก็มื้อนี้ก็ ลูกโทรหาอัน พ่อบ้านเนาะ เพิ่นบอกแม่เฒ่าตั้งแต่เช้าบ่แม่เฒ่า <laughs> ลูกยันแม่เฒ่าบ่อยู่เนาะ
เออ อืม
ก็แม่เฒ่าเป็นจังได๋แม่เฒ่าดีใจบ่
ดีใจอยู่
<laughs> ลูกก็ดีใจแม่
เออ
เฒ่าก็มื้อนี้เนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
ก็มื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
เออสาธุเลยลูกเอ้ยสาธุ
เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ <laughs> เจ้าเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ลูกเนี่ย
อืม อืม
ซ่อมแซมบ้านแหน่เนาะก็ชื่อของเพิ่นก็ชื่อว่าพ่อนครนาถเกษเนาะแล้วก็แม่
อืม เออ
สุพีนาถแล้วก็แม่นพิรมเปรมพงษ์
เออ
ถือว่าเป็น สามท่านเนาะที่เพิ่นร่วมใจกันช่วยเหลือแม่นะ
อืม เอ
เจ้า
อสาธุเลยลูกเอ้ยสาธุ
เจ้า ก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นได้หลายเนาะ
อืม
เจ้าก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะแม่เนาะ
เออสาธุเลยลูกเอ้ย
เจ้า เจ้าก็ ดีใจเด้อพี่น้องก็ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืมดีใจแล้วลูกก็ดีใจแล้วนำลูกฮะ
เจ้า ก็ซื้อสังกะสีมาเนาะพ่อพี่น้อง
สาธุเลยลูกเอ้ย
เจ้าก็มาซ่อมแซมเนาะแม่เนาะแต่ว่า
เออ
พอมาฮอดเนาะแม่เนาะพอมาฮอดอันทางสร้างเพิ่นกับพ่อบ้านเพิ่นเนาะเพิ่นก็ว่า
เออ
ของนี่ไล่เบิดเนาะแม่เนาะยังเสาเนาะ
เออสาธุเลยลูก
เสานี่
เออ
บ่ได้เนาะเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นบอกลูกว่าเสาบ่ได้เนาะถ้าเฮ็ดก็ต้องได้ม้างเบิดเลยเนาะแม่
เออสาธุเลยลูกเอ้ยสา
<laughs> ต้องได้ม้างเบิดเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ
อ่า
พ่อบ้านเพิ่นเนาะกับสร้างเพิ่นก็ว่าถ้าเฮ็ด
อืม
ใหม่อันถ้าอันซ่อมแซมนี่คือสิบ่ได้เนาะพ่อพี่น้องต้องปลุกใหม่เลยนะพี่น้อง
เออสาธุเลยลูก
เสาของเพิ่นมันน้อยๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เซเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะก็น้อยเลยลูกเอ้ยอันเล็กน้อยเฮ็ด สิชมได้เลยลูกเอ้ยนี่แหละ
เจ้าเจ้าเจ้า
แม่บ่มีลูกบ่มีไปสร้างเลยนี่แหละ
เจ้า เจ้า ก็ต้อง <laughs> เพิ่มค่าสร้างขึ้นอีกเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เออสาธุเลยลูกเอ้ย
เจ้า ถือว่าเครื่องของนี่ยังดีเบิดเด้พี่น้องเอ้ย
เออ
ของนี่ยังดีเบิดเนาะของนี่อันแบบว่าประเภทใหม่เนาะยังแต่เสาอย่างเดียวเนาะแม่เนาะ
อ่าสาธุเลยลูกเอ้ย นั่นแหละ
เจ้าเจ้าเจ้า
<laughs>
แม่กินข้าวได้แม่มื้อนี้
กินแล้ว
กินกับหยังเนาะ
กินกับปลา
กินกับปลาบ่ปลามาแต่ไสคือกินปลาเด้อแท้
ปลาชื่อเอาเลย
ซื้อเอาบ่
ชื่อเอาอยู่ห้านเขา แต่ก็กินลูกเอ้ยบ่ได้ไปหากินมื้อนี้ว่าสิท่าลูกมาว่า
ผู้เดียว เจ้าเจ้าเจ้าดีแล้วแม่ดีแล้ว
<laughs> เออก็ดีใจแม่ก็ดีใจลูกเอ้ย
เจ้าเจ้าเจ้าเอามาเป็นหยังแม่เอาลงรถมือน่ะ
สาธุลูกเอ้ยสาธุก็ดีใจแหละลูกเอ้ย
<laughs> เราดีใจเนาะ เจ้าเจ้า ก็เคยคิดเคยฝันบ่แม่ว่าสิได้แบบนี้ไหม
ไป
เคยคิดเคยฝันบ่ว่าสิได้แบบนี้หั้นนะ
บ่แล้วบ่ได้คิดมันผ่านไปซักนอนซื่อ
เนาะ
เออว่านี่มื้อนี้เขาว่าบอกว่าเจ้าอยู่เด้อมื้อนี้เขาว่าเลยเออเลยก็อยู่เมื่อวานนี้ไปเกี่ยวข้าว
จ้ะ จ้ะ
เขาไป เขาจ้างเนี่ยไปเกี่ยวเลยเออชื่อ เกิดว่าชื่อปิงนัวนี่แหละ
จ้ะก็เป็นจั่งใดแม่เครื่องของ แบบเครื่องครัวเป็นจั่งใดเนาะครบเบิดล่ะ เกิดไปได้เป็นนัวครบเบิดแล้ววะหม้อหนึ่งหม้อแกงเอ้าครบเบิดแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
<laughs> แล้ว เออครบแล้วลูก
ก็มีแต่อันเรื่องเรือนของเพิ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ย เจ้าก็เป็น ฝนตกมาบัดนี้ก็บ่ได้อันบ่ย้านเนาะแม่เนาะบัดนี้เนาะคันเพิ่นปลุกใหม่ๆเนาะ
บ่บ่ย้า น
เจ้า
บ่ย้านบัดนี้
เจ้าก็ในบ้านเพิ่นบอกว่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
อืม
ถ้าว่าจะซ่อมแซมบัดนี้เพิ่นว่าต้องให้ ม้างเนาะพ่อพี่น้องเนาะต้องให้รื้อใหม่เบิดหั้นนะพี่น้องเพราะว่า
เออ
เสาบ่แข็งแรงเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เออนั่นแหละลูกเอ้ย
เจ้าเจ้า
สาธุนั่นลูกเฮ็ดไง
<laughs> ก็ดีใจแม่เอ้ยลูกก็ดีใจนะ
เออก็ดีใจ
เจ้าก็
ลูกไปช่วยแล้วก็แม่ก็ดีใจลูกเอ้ย
เจ้า เจ้ามื้อนี้ก็ซื้อข้าวสารมาสองสอบเนาะแม่เนาะ
อ่า
ก็กินคือสิกินโดนเติบเลยเนาะแม่มื้อนี้
ดูแล
<laughs> เจ้า
ผู้เดียวกิน
เจ้าก็มาม่าพร้อมเนาะแม่เนาะปลากระป๋องพร้อมเนาะ
เออสาธุแล้วลูกเอ้ย
เจ้าเจ้า เจ้าก็มื้ออื่นนี่สิไปใช้แม่ความคิดเด่น
ไปเกี่ยวข้าวแล้ว
ต้องเกี่ยวข้าวบ่
ข้าวสุกแล้ว คนอยู่พุ่น แล้วไปแล้วบัดนี้
เขาเจ้าจ้าง
บ่แล้วเกี่ยวข้าว ไปเฮ็ดนำเขา
อ๋อเจ้าเจ้า
นี่ยังมาทันสุกลูกเอ้ยคันสุกแล้วก็สิไปแม่บ่ได้อยู่เด้
เจ้าเจ้าไปตลอดได้ไหม
ไปตลอด
ถ้าแม่เกี่ยวข้าวรับจ้างนี่มื้อหนึ่งเขาให้เท่าใดไหม
40
วันละ40บ่
อืม
เจ้า
<laughs>
<laughs> ก็มื้อนี้อัน
อืมมื้อนี้ล่ะว่าสิท่าลูกมาว่ะ
อ๋อเจ้า
ลูกมาว่ะ
ดีแล้วแม่ดีแล้ว
ท่า
<laughs> เจ้าเฮาบัดอยู่ผู้เดียวเนาะแม่เนาะบ่ได้ไปบ่มี
<laughs> อืม
ลูกมีหลานเนาะโอ้
บ่ได้มีหยังเอาผัวกับลูกก็ตายหมดแล้วผัวปะ
ผัวอ๋อ
ผัวปะแล้วก็อยู่ผู้เดียวเลย
ผัวป้าอยู่ผู้เดียวเลยบ่ลูกก็เสียเลยเนาะ
อืม อืมเสียหมดบ่ได้ได้จักคนเลย
อ๋อลูกนี่จักคนแม่ลูก
ຫ້າຫົກຄົນພຸ້ນແຫຼະ.
ເສຍເບິດບໍ່? ລູກຫ້າຄົນເສຍເບິດ? ໂອ້ ຄືນັ້ນແທ້ແມ່?
ຈັກມັນເປັນແນວໃດ.
ອໍ ຄືບໍ່ຍັງໃຫ້ມາອັນລ້ຽງແມ່ແດ່ເນາະ. ໂອ້ຍ ຊິແລ້ວ
ຕາຍໝົດລູກເອີຍ.
ຄວາມຕາຍນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລູກຫ້າຄົນບັດເສຍເບິດ.
ເສຍໝົດ ຜູ້ຊາຍຜູ້ຍິງເສຍໝົດ. ຄັນມັນໃຫຍ່ຫັ້ນເດີ ຄັນຢູ່ຫັ້ນ ໂອ້ຍ ແມ່ບໍ່ທຸກດອກ
ເນາະ. ໂອ້ ແມ່ນເລີຍ ຄືແນວນີ້ເນາະແມ່ເນາະ ຊ່າງເປັນແທ້ນີ້ເນາະ.
ເປັນແບບນີ້ ແລ້ວກໍຜົວປະອະໄລແບບນີ້.
ຜົວປະບັດນີ້.
ປະແລ້ວມັນບໍ່ໄດ້ລູກແລ້ວມັນປະ.
ອໍ ແລ້ວຈັກຄົນ ມັນຈັກປີໃຊ່ແມ່ທີ່ວ່າ
ຢູ່ນີ້ຫະ?
ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນແລ້ວ.
ຢູ່ນີ້ຫັ້ນ 5 ປີ 6 ປີແລ້ວໄດ້ລູກ 6 ປີ ປີນີ້ນະ.
ຢູ່ຜູ້ດຽວຫັ້ນເດ້.
ຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ແມ່ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້
ໄດ້ຫຍັງ
ຢູ່ຜູ້ດຽວເລີຍເນາະແມ່ເນາະ. ບໍ່ໄດ້ມີຄອບຄົວເລີຍບັດນີ້. ເຮືອນຊານກໍຄືແມ່ ຄືເຫັນນີ້ເນາະແມ່ເນາະ.
ຄືລູກເຫັນນີ້ແຫຼະ.
ຊິເຮັດບັດເຮັດບໍ່ໄດ້ເນາະແມ່ເນາະ ວ່າແລ້ວກໍເນາະ.
ເຮັດບໍ່ໄດ້ແຫຼະ ຜູ້ຍິງລູກເອີຍ ຊິເຮັດແບບໃດ.
ໂອ້ຍເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລ້ວກໍລູກຫຼານເຮັດໃຫ້ເດັກນ້ອຍເນາະ ສັກຊິຊ່ຳໃດແລ້ວເຂົາເຮັດໃຫ້.
ເຈົ້າ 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 ກໍໂອເຄເນາະແມ່ຊະເນາະ. ດຽວ
ສາທຸ
ລູກກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວກັບນະແມ່ເນາະ ເພາະວ່າ
ສາທຸ
<laughs> ລູກຊິໄດ້ໄປຕໍ່ຫັ້ນນະແມ່. ກະທ້າຍນີ້ກະຂໍໃຫ້ແມ່ສູ້ຊີວິດຕໍ່ໄປເດີແມ່ເດີ. ເຈົ້າ
ສາທຸລູກເອີຍ.
ຂໍໃຫ້ແມ່ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີແມ່ເດີ. ເຈົ້າ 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 ກໍສະບາຍດີເດີແມ່ເນາະ ສະບາຍດີ ເຈົ້າ ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍບ່າວຈິດກໍຊິລອງຖ່າຍເຮືອນໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໃໝ່ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຖ່າຍລູກ
ເຈົ້າ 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 ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຖືວ່າບັນຍາກາດກໍຢາກແຈ້ງໆແລ້ວພີ່ນ້ອງບັດນີ້ ເພາະວ່າຝົນບໍ່ຕົກສອງສາມມື້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກໍຖືວ່າໄປສະບາຍມາສະບາຍເນາະ.
ສະບາຍ.
ຈາກຫຼັງຄາເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈະໄມ້ທີ່ນີ້ກໍຊິດີເບິດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍບ່າວຈິດກໍຊື້ອັນໄມ້ມາຫົກເສັ້ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄມ້ 48 ນະເພິ່ນວ່າ ຕອກອັນໄມ້ທີ່ວ່າຕອກສັງກະສີໃສ່ນະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າໄມ້ນີ້ກໍຖືວ່າແຂງແຮງຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຂງແຮງເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍັງແຕ່ເສົານີ້ພີ່ນ້ອງ ເຊບໍ່ໄດ້ນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ຄືເສົາເຮືອນຂອງເພິ່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ເນີ້ຍ ຕະກີ້ບ່າວຈິດຄິດວ່າ <laughs> ເຈົ້າ ເຈົ້າ ຕະກີ້ບ່າວຈິດຄິດວ່າຊິເອົາມາສ້ອມແຊມຊື່ນະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຫຼາຍຄົນເນາະ ພໍ່ບ້ານກໍ ພໍ່ບ້ານຊ່າງເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນວ່າເສົາຂອງອັນເຮືອນຂອງເພິ່ນນີ້ມັນເຊເບິດແລ້ວເນາະ. ເຈົ້າ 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 ກໍໂອເຄເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
เจ้า ດຽວບ່າວຈິດຊິໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງອັນໄປເບິ່ງເສົາທີ່ວ່າເພິ່ນມີໄວ້ຢູ່ແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຈົ້າ ກໍສະບາຍດີອີກຄັ້ງນະແມ່ເດີ. ເຈົ້າ ສະບາຍດີ. <laughs> ເຈົ້າ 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 ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນເສົາທີ່ເພິ່ນມີໄວ້ຢູ່ແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເนาะ ນີ້ນະ ພໍ່ ອັນຄຳໃສ່ນີ້ປະมาณจักเสาเนาะ สี่เสาเด้เนาะ ຫົກເສົາບໍ? ອໍ ຕ້ອງໃສ່ເບິດຫົກເสาเนาะ. ເຈົ້າ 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 ເພິ່ນມີຢູ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມີຢູ່ແລ້ວເສົານະເນາະ. ເຈົ້າ ເຈົ້າ ກະຖືວ່າປຸກໃໝ່ມ້າງໃໝ່ໄດ້ເນາະພໍ່ເນາະ.
ມ້າງໃໝ່ ມ້າງໃໝ່
ມ້າງໃໝ່ ບັດເສົາຕົວນີ້ເສຍຫາຍ.
ແມ່ນເນາະ ຖ້າວ່າເຮົາອັນສ້ອມແຊມຢ່າງດຽວ บัดเสาบัดเพมาแล้วบัดต้องมาได้ม้างใหม่อีกเนาะพ่อเนาะ.
ເຈົ້າ ເສົາຕ້ອງປ່ຽນໃໝ່.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ
ທຽບກັບສັງກະສີເລີຍ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ
ພ້ອມກັນ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ກໍໂອເຄເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕอนนี้บ่าวจิตก็ได้สัมภาษณ์แม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ได้อันยกเครื่องยกของให้แม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ. เพิ่นก็ดีใจพี่น้อง <laughs> บ่าวจิตก็ดีใจนำเพิ่นหลายๆ เนาะ. ก็มื้อนี้พี่น้อง ก็บ่าวจิตได้เอาอันซื้อของมาให้เพิ่นเนาะ. ทางนายบ้านเพิ่นก็ว่า อันถ้าเฮาจะซ่อมแซมเติมนี่คือสิบ่ได้เนาะ พ่อพี่น้องเนาะ. จากที่เฮือนของเพิ่นก็ เสาของเพิ่นน่ะ เสาเฮือนของเพิ่นน่ะจะบ่รับรองได้เนาะ พ่อพี่น้อง เพราะว่าเสาน้อยๆ เนาะ. ถ้าเฮาปลุก ย้านเสาหักเพิ่นว่า <laughs> ก็เพิ่นบอกว่าถ้าจะเฮ็ดต้องม้างใหม่เนาะ พ่อพี่น้อง. ก็แม่นความเพิ่นอยู่เนาะ พ่อพี่น้องเนาะ. เพิ่นว่าถ้าเฮาเฮ็ดเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดซ่อมแซมนี่คืออันถ้าเสาหักขึ้นมานี่มันสิเสียอันสังกะสีหั้นนะพี่น้อง. แต่ว่าเสาก็มีแล้วเด้พี่น้อง เสาก็มีแล้ว มีอันหกเสาเนาะ. เพิ่นว่าจะอันให้เฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย. เจ้า ก็เห็นดีนำเพิ่นเนาะ. เดี๋ยวบ่าวจิตน่ะสิไปอันปรึกษานำช่างใหม่เนาะ พ่อพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นสิเอาค่าช่างเท่าใดนะพี่น้อง. เพราะว่าตอนนั้นบ่าวจิตน่ะได้อันสรุปกันเรียบร้อยนะพี่น้อง ได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าค่าช่างประมาณนี้ประมาณนี้นะพี่น้อง. แต่ตอนนี้เฮ็ดใหม่ก็เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาเท่าใดเนาะ พ่อพี่น้องเนาะ. ก็โอเคเนาะ พ่อพี่น้องเนาะ. ก็ก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสามท่านหลายๆ เด้อ. ก็เพิ่นก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ. ก็ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนทั้งสามท่านเด้อ สาธุ เจ้า ก็โอเคเนาะ พ่อพี่น้องเนาะ. ตอนนี้บ่าวจิตก็สิได้ขอตัวกลับแล้วพี่น้อง ก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามบ่าวจิต และให้กำลังใจบ่าวจิตเนาะ. ท้ายนี้บ่าวจิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี.